ไม่มีเฮไม่ได้นะคะบางท่านสมหวังมากๆบางท่านมีเกณฑ์การลงเอยด้วย นะคะตรงนี้ ขอแค่อย่าหมดหวัง ขอแค่ว่าตัวเองต้องมีหวัง บางท่านได้เจอคู่ไกลคู่จากการติดต่อธุรกิจการค้าต่างถิ่นแดนไกลนะคะรวมไปจนถึงการที่คุณจะอาจจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ไกลๆคุณก็อาจจะได้มีเจอคู่ได้เช่นกันนะคะมาแล้วเธอ แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่ ใครที่เข้ามาเป็นคู่กรรมก็เชื่อว่าชาวราศีสิงห์ก็เรียกว่าอะไรดีอ่ะ ก็เชื่อว่าคุณก็ไม่ประมาทแหละนะคะเรามองว่าก็ไม่ประมาทแหละถ้าคุณเจอในปัญหาความรักแบบที่เขามีพันธะอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะคุณก็ไม่น่าจะประมาทแต่ถ้าประมาทไปแล้วอย่าไปพลาดพลั้งอย่าไปพลาดท่าเสียทีถ้ามอบใจไปแล้วคุณจะเป็นหลักคุณจะมีรักที่เป็นทุกข์ นะคะตรงนั้นสองด้านด้วยค่ะ ลุ้นสิ่งนะเนี่ยเพราะราหูมะเร็งอะ ลุ้นมาก คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าจะเข้ามาในชีวิตค่ะ นะคะของชาวราศีสิงห์ มีโอกาสรักที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ใครก็ตามที่เคยมีปัญหาห่างเหินกันไปแล้วถ้าเป็นคู่กันก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมานะคะอันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องด้วยนะคะ ใดๆ อย่าไปข้องเกี่ยวกับความรักที่ผิดๆความรักที่ไปเป็นกิ๊กเขาพูดตรงนะพูดตรงๆไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายคุณก็ไปเป็นกิ๊กเขาได้นะคะ ก็อย่าไปเป็นกิ๊กเขาค่ะ นะคะตรงนี้จะมีโอกาสมากๆเลยค่ะความรักที่สุขสมหวังสมปรารถนาเนื้อคู่คู่ครองโชคความรัก นะคะโชคความรักคู่ที่จะส่งเสริมด้วยความเจริญความก้าวหน้า ความสุข และบางท่าน อาจจะหมายถึงมีเกณฑ์การลงเอยด้วยค่ะนะคะ โอ้ว้าวสิ่งดีๆจะเกิดแบบไม่คาดคิดโชคดีๆจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด นะคะไม่คาดคิด งานโปรเจกต์งานงานออนไลน์งานทางไกลงานนำเข้าส่งออกงานทุกประเภทหรือคุณจะต้องทำงานที่ต้องติดต่อธุรกิจการค้ามีหน้าร้านอะไรของคุณก็ว่ากันไปนะคะ ดวงดีมากๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นที่สำคัญคุณจะมีโอกาสสมหวังสมปรารถนาความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งหน้าที่การงานใครที่ทำงานแบบมีตำแหน่ง เด่นมากๆเลยค่ะนะคะ เด่นมากๆแล้วก็คุณหมายถึงอะไร